ไม่มีใบขับขี่ ประกันรถยนต์ให้ความคุ้มครองไหมครูเอ๋ขอแยกเป็น 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือนิยามของคำว่าไม่มีใบขับขี่ในภาษาของประกันรถยนต์ก่อน คนที่ไม่มีใบขับขี่ในนิยามของประกันรถยนต์คือ 1. ไม่เคยสอบมาก่อนหรือสอบแล้วแต่ไม่ผ่านแบบนี้ถือว่าไม่มี และ 2 นะคะ เคยมีแต่ถูกเพิกถอนสิทธิ์ตามกฎหมายแบบนี้ถือว่าไม่มี แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแต่ใบขับขี่ขาดไม่ได้ต่ออายุ ลืมหรือว่าหายแบบนี้ถือว่ามีนะคะ ส่วนในเรื่องของประกันก็จะแบ่งเป็นอีก 2 เรื่อง เรื่องแรกคือประกันภาคบังคับที่เราเรียกว่าพรบนะคะสำหรับพรบจะไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องของไม่มีใบขับขี่ ไม่ว่าผู้ที่ประสบภัยจากรถจะมีหรือไม่มีใบขับขี่นะคะ พรบให้ความคุ้มครองปกติ ส่วนถ้าเป็นประกันภาคสมัครใจที่ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น 1 2 2บวก3บวกหรือแม้แต่ 3 นะคะ กรณีที่คนขับขี่นั้นไม่มีใบขับขี่นะคะ ประกันชั้น 1 2บวกและ 3บวกที่ให้ความคุ้มครองในการซ่อมรถของเรานั้น จะไม่คุ้มครองในเรื่องนี้ก็คือไม่ซ่อมรถของเราค่ะ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะคะ ประกันนั้นจะยังให้ความคุ้มครองในการไปเยียวยาหรือชดใช้คู่กรณี เพียงแต่ว่ารถของเราไม่ซ่อม แปลว่าประกันที่เพื่อนๆถืออยู่ ถ้าเป็นชั้น 1 2บวกหรือ 3บวกแบบที่มีซ่อมรถเรานั้น จะแปลงสภาพไปเป็นชั้น 3 ค่ะ เรื่องนี้นะคะ หลายคนไม่รู้และหลายคนเสียสิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพรบที่ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้มีข้อยกเว้นในเรื่องนี้ คลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล